สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะรอบที่แล้วเรารู้จักกันไปแล้วว่าไอ้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยมันคืออะไรนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนเนาะวันนี้เราก็จะมาแก้สมการ นะคะกำลังสองตัวแปรเดียวกัน เมื่อวานนี้ได้ดูคลิปกันไปแล้วบ้างนะคะ วันนี้ครูจะมาสอน เน้นไปอีกหนึ่งรอบนะคะ อันนี้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ มีรูปทั่วไปเลยก็คืออะไรคะ a นี่ก็คือ เป็นจำนวนนะคะ a x กำลังสอง บวก bx บวก c แล้วก็เท่ากับ0นะคะ อันนี้คือรูปแบบทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ เมื่อ x เนี่ยเป็นตัวแปรนะคะ ก็คือตัวแปรก็คือตัวที่เราไม่รู้ค่านั่นแหละ นะคะ แล้ว a b c นะคะ เป็นค่าคงตัวหรือก็เป็นจำนวนนะคะ โดยที่จะต้องไม่เท่ากับ0นะคะ โดยที่ a ต้องไม่เท่ากับ0นะคะ ก็คือตัวแรกต้องไม่เท่ากับ0ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงแก้สมการของ x กำลังสองลบ 10x บวก25 เท่ากับ0นะคะ จะหาค่า x เนี่ยว่า x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ เราจะต้องนะคะทำการแยก เป็น2วงเล็บก่อนแบบนี้ นะคะ ตรงนี้คือโจทย์อยู่นะ ตรงนี้คือโจทย์นะคะ แยกเป็น2วงเล็บยังไงนะคะ ก็คืออันนี้คือโจทย์เนาะ เราแยกมาก่อนเป็น x กำลังสองมันก็คือเป็น x กับ x วงเล็บอันนี้เว้นไว้ก่อน นะคะ เป็น x กับ x เพราะมันเป็น x กำลังสองใช่ไหมคะ ตัวแรกตรงนี้ แล้วก็ตัวถัดมานะคะ เราจะมาดูที่ตัวหลังก่อนนะคะ ตัวกลางเรายังไม่ทำนะคะ เรามาดูที่ตัวหลังก่อน ตัวหลังเนี่ยจะต้อง เอามาคูณกัน อะไรคูณกันนะคะ แล้วได้ 25 บ้างนะคะ อะไรคูณกันแล้วได้ 25 นั่นก็คือ 5 5 ถูกต้องไหมคะ 5คูณ5เป็น 25 นะคะ 5คูณ5เป็น 25 5กับ5คูณกันเป็น 25 เท่ากับ 25 ทีนี้ เราจะเอามาใส่ก่อนนะคะเลข5 2ตัวตรงนี้เอามาใส่ข้างหลัง x ทีนี้เราก็เหลือสัญลักษณ์ก็คือบวกกับลบนะคะเราจะใส่เป็นบวกหรือเป็นลบนะคะตรงนี้ข้างหลังเราคูณกัน5คูณ5ได้25แล้วต่อไปนะคะเราทำตัวกลางโดยการเอามาใส่อะไรคะใส่เครื่องหมายตรงนี้เห็นเป็นลบเนี่ยนะคะเราเอามาบวกกันก็คือเอา5ลบ5กับลบ5เอามาบวกกันก็ได้เป็นลบ10นะคะตรงนี้ได้เป็นลบ10เพราะลบ5เนี่ยเป็นหนี้5บาทแล้วก็ยังเป็นหนี้เพิ่มอีก5บาทเอาหนี้มารวมกันก็ได้เป็นลบ10นะคะตรงนี้ก็ใส่เป็นลบทีนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าค่า x เนี่ยเท่ากับอะไรคะ x ลบ5แล้วก็ x ลบ5เอาเหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอามาแค่ตัวเดียวพอนะคะค่า x ก็คือ x ลบ5ยังไม่สมบูรณ์ถูกต้องไหมคะ x ลบ5เท่ากับ0อยู่เป็นสมการง่ายๆนะคะตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรคะต้องการหา x ตัวเดียวนะคะก็ย้ายข้างลบ5ถูกต้องไหมคะย้ายข้างลบ5ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะจากลบกลายเป็นอะไรคะบวก0บวก5ก็กลายเป็น5เพราะฉะนั้น x ตัวนี้ก็คือเท่ากับ5นะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างตัวอย่างต่อไปนะคะอันนี้อะไรคะ x กำลังสองบวก 5x ลบ24นะคะเท่ากับ0ลอกโจทย์มาปุ๊บทีนี้เสร็จแล้วนะคะเราทำการแยกวงเล็บเป็น2วงเล็บก่อนนะคะอันดับแรกแยกก่อนทำวงเล็บไว้รอเลยนะคะยังไม่ใส่ตัวเลขข้างในเป็น2วงเล็บทีนี้เราก็ดูข้างหน้าค่ะ x กำลังสองก็คือ2 x 2ตัวถูกต้องไหมคะเอาใส่แยกกันคนละวงเล็บทีนี้มาดูตัวท้ายค่ะตัวท้ายก่อนตัวกลางอย่าเพิ่งดูนะมาดูตัวท้ายก่อนลบ24นะคะลบ24แล้วก็หาว่าอะไรคูณกันแล้วได้24บ้างนะคะอะไรอ่ะ6 6 4 6กับ4ได้24ถูกไหมมีอะไรอีก6กับ4เราไม่สามารถจะเอามาบวกกันแล้วทำยังไงให้ได้5ไม่ได้เพราะฉะนั้นเอามีอะไรอีก8 3ถูกไหมคะ8 3 8กับ3 8กับ3ได้24เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่า8กับ3เนี่ยเราสามารถที่จะเอา8มาลบ3เนี่ยเราได้5ได้นะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวล่างนะคะก็คือ8กับ3 8กับ3ใส่ในวงเล็บเราไว้รอเลยนะคะเราจะใช้8กับ3ทีนี้ทำยังไงนะคะให้เป็นบวก5ให้เป็นบวก5นะคะนั่นก็คือ 8ต้องเยอะกว่าถูกต้องไหมคะบวก8แล้วก็ลบ3ก็ได้เท่ากับเอามารวมกัน2ตัวนี้8ลบ3ก็เหลือ5ได้ตัวกลางนะคะตัวหลังก็คือ8คูณกับลบ3ก็ได้ลบ24เพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบถูกต้องนะคะแยกตัวประกอบถูกต้อง ทีนี้เนี่ย เราทำยังไงต่อคะตรงนี้เป็น เท่ากับ0เท่ากับ0อยู่นะ ทีนี้ได้2วงเล็บแล้วนะคะก็คือ x เนี่ยเท่า x บวก8หรือไม่ก็ x ลบ3เท่ากับ0นะคะทีนี้ ทำยังไงนั่นก็คือ x เนี่ยมันก็จะเท่ากับ บวก8เท่ากับ0หรืออีกตัวหนึ่ง ก็คือ x ลบ3เท่ากับ0เช่นเดียวกัน นะคะ แต่มันยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมนะคะเป็นยังไม่สมบูรณ์นั่นก็คือ x เนี่ยเอาง่ายๆเลยข้ามไปเลยก็คือ x เนี่ยมันคือเท่ากับอะไรคะลบ8ตรงข้ามกับบวก8ก็ลบ8นะคะหรือ x เนี่ยเท่ากับอะไรคะ เอา3ย้ายไปทางนู้นก็กลายเป็นบวก3หรือ x เนี่ยเท่ากับ3นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ x เนี่ยไม่ลบ8ก็ x เนี่ยจะได้เท่ากับ3นะคะสำคัญตรงนี้ สำคัญตรงนี้นะคะว่านักเรียนเนี่ยแยกตัวประกอบ ถูกต้องไหม นะคะตรงนี้ เดี๋ยวดูข้อต่อไป ทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะ2บวก x ลบ x กำลังสองเท่ากับ0ทีนี้รูปแบบของมันเนี่ยไม่เหมือนกับ ในสูตรนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นกำลังสองก่อนใช่ไหมคะแล้วก็บวกด้วย x ตัวเดียวนะคะตรงนี้เป็นจำนวนเต็ม บวก c เท่ากับ0ทีนี้รูปแบบมันไม่เหมือนกันเราก็ทำการจัดรูปแบบให้มันเหมือนกันก่อนถ้าเกิดเราย้ายลบ x ไปข้างหน้าเลยเนี่ยเพราะฉะนั้น x ตัวแรกเนี่ยมันก็จะเป็นติดลบ นะคะมันก็จะดูไม่สวยงามเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนนะคะเอาจากบวกเนี่ยกลายเป็นลบนะคะ2เนี่ยมันบวกอยู่ใช่ไหมแล้วก็ติดลบให้เขาก่อนแล้วก็ลบ x สลับเครื่องหมายกันนะคะสลับเครื่องหมายกันเพื่อที่จะจัดรูปให้สวยงาม บวก x กำลังสอง เท่ากับ0แล้วทีนี้เราก็ทำการสลับที่กันได้เลยค่ะเอากำลังสองขึ้นก่อนถูกไหมเอากำลังสองขึ้นมาก่อน x กำลังสอง นะคะตัวที่สองก็ต้องเป็นลบ x แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอะไรคะลบ2เท่ากับ0สลับที่กันเฉยๆนะคะ สลับที่กันเฉยๆตรงนี้บวกข้างหน้าไม่ต้องนะคะ x ตรงนี้ไม่ต้องเนาะต่อไป เราก็ทำการแยกตัวประกอบนะคะแยกตัวประกอบเขียน2วงเล็บไว้รอนะคะเขียน2วงเล็บไว้รอ ปึ๊บ2วงเล็บทีนี้ดูตัวข้างหน้านะคะดูตัวข้างหน้า เป็นอะไรคะ ตัวข้างหน้าเป็น x กำลังสองเราก็แยกไว้ค่ะเป็น x 2x คนละวงเล็บเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปมาดูตัวท้ายตัวท้ายเป็นอะไรคะลบ2นะคะอะไรคูณกันแล้วได้2บ้างนะคะมีอย่างเดียวเลยก็คือ1คูณ2ก็ไม่ก็2คูณ1ถูกไหมคะเราก็ใส่ไปเลยค่ะว่า2ตัวหนึ่งแล้วก็1ตัวหนึ่ง อันนี้คิดง่ายๆนะคะทีนี้ใส่เครื่องหมาย ใส่เครื่องหมายเราก็มาดูที่อะไรคะตัวกลางตัวกลางเนี่ย เราจะต้อง เอา2กับ1เนี่ย มารวมกันและให้ได้เท่ากับลบ1นะคะตรงนี้คือ1อยู่นะ ที่ไม่มีอะไรเนี่ยหน้า x เนี่ยตรงนี้คือ1นะ อันนี้แต่เขาไม่เขียนนะคะเอามารวมกันยังไงก็ได้2กับ1เนี่ยให้ได้เท่ากับลบ1นะคะนั่นก็คือลบ2เนี่ยต้องเยอะกว่าถูกไหมลบ2ต้องเยอะกว่าแล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรคะบวก1เพราะอะไรเพราะว่าลบ2นะคะเอามาบวกกับลบ1เป็นหนี้อยู่2บาทนะคะใช้หนี้เป็น1บาทก็ยังเป็นหนี้อยู่1บาทนั่นคือลบ1ตรงนี้ตรงกลางนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องหมายก็จะใส่แบบนี้นะคะข้างท้ายเนี่ยลบ2คูณกับ1ก็จะได้เป็นลบ2นะคะลบเจอลบกลายเป็นลบเช่นเดิม นะคะแยกตัวประกอบออกมาจะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะเท่ากับ0เท่ากับ0นิดนึงตรงนี้นะคะเผื่อนักเรียนงงตัวท้ายนี่ก็คือต้องเอาไปคูณนะ แยกออกมาแล้วต้องเอาไปคูณกันนะไอ้ตัวท้ายเนี่ยตัวหลังเนี่ย ส่วนตัวกลางเนี่ยเอามาบวกกันแล้วให้ได้ตัวนี้ นะคะแต่ว่าต้องเป็นตัวเดียวกัน ต่อไปตรงนี้ครูขอข้ามนะเพราะว่า มันแค่เอา x เนี่ยเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะคะเรารู้คำตอบแล้วเรา x นี่คืออะไรคะ ตรงข้ามเลยลบตรงข้ามลบ2ก็คืออะไรเท่ากับ2และตรงนี้ก็คือ x อะไรคะ x บวก1ตรงข้ามกับบวก1ก็คือลบ1นะคะไม่ย้ายข้างให้ดูแล้วนะเพราะว่า มันจะ เยอะไปนะคะตรงนี้ได้คำตอบแล้วก็คือ x เนี่ยเท่ากับ2หรือไม่ก็ x เท่ากับลบ1แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้เป็น2นะคะเพราะ x จะไม่ติดลบเนาะ ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น2ง่ายกว่า x ติดลบก็จะสับสนนิดนึง อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้มีเลขข้างหน้าบ้างเป็นเลข5เห็นไหมคะ 5x กำลังสองบวก 13x บวก6เท่ากับ0อันนี้ลอกโจทย์มาเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยก็คือเอากำลังสองก่อนแล้วบวก x แล้วก็บวกตัวเลข อันนี้ไม่ต้องจัดอะไรนะคะ เราสามารถแยกตัวประกอบได้เลยนะคะ เป็น2เล็บ อ่ะ เขียน2เล็บไว้รอติดกัน ปึ๊บ ทีนี้ 5x เนี่ยตัวหน้าเนี่ย เห็นไหม เราก็ต้องแยกเป็น 5 ไว้ตัวหนึ่ง 5 ไว้ตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้เป็น x เดียวนะคะ เพราะว่ามันมี 5 อยู่ข้างหน้า เราก็ต้องเขียน 5 ไว้ข้างหน้าตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างหลังค่ะ ทีนี้แหละ ข้างหลังนี่ก็คืออะไรคะ คือ 6 คือ 6 เราก็ต้องมาหาว่า อะไรคูณกันแล้วได้เท่ากับ 6 นะคะ อะไรคูณกันแล้วได้เท่ากับ 6 บ้าง 2 กับ 3 ถูกไหมคะ 2 3 6 หรือ 3 2 6 หรือ 6 คูณ 1 อ่ะ มี 2 ตัว เราจะเอาอะไรคะ เอาลองเอา 2 กับ 3 ก่อน 2 กับ 3 ก่อน ทีนี้เนี่ย มันจะยากที่ตัวกลางแล้วค่ะ มันจะยากที่ตัวกลางค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมี 5x มาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คูณกัน ตรงนี้คูณกันได้เท่าไหร่คะ 2 แล้วก็ไกลๆ ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ 5 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ 15 15 อ้าว ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอามันมาทำอะไรคะ ให้มันได้เท่ากับตัวกลางก็คือ 13 นั่นก็คือเอา 15อะไร ลบ 2 ได้เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 13 พอดี ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ตรงนี้ต้องเป็นบวกนะ เพราะต้องบวก 15 แล้วก็ตรงนี้เป็นนะคะ ลบ 2 ได้เท่ากับ 13 พอดีนะคะ 5 คูณ 3 ได้ 15 ลบ 2 ลบ 2 เอามา ลบกับ 15 ก็เหลือ 13 อ่ะ ได้แล้วนะคะ แยกออกมาได้แล้ว เราก็ตรงนี้ได้เท่ากับ 0 เท่ากับ 0 ทีนี้เราทำยังไงต่อ อ่ะ ขอเปลี่ยนฝั่ง ฝั่งนี้ก็เราจะได้อะไรคะ 5x ลบ 2 หรืออีกตัวหนึ่งอาจจะได้เป็นอะไรคะ ตรงนี้อ่ะ ลืมลบ 0ได้เท่ากับ 0 ลืมเท่ากับ 0 นะคะ หรือ x บวก3เท่ากับ0ฝั่งนี้รูปร่างยังไม่สวยงามนะคะแล้วก็ทำการย้ายข้างหน่อยนะคะนั่นก็คือ x เดียวนะคะลบ2ย้ายข้างไปก็เป็นอะไรคะบวก2เนาะ แล้วตรงนี้5 x มันคูณกันอยู่นะคะย้ายออกมาก็กลายเป็นหาร5เพราะฉะนั้น x ก็จะได้เป็น เศษ2ส่วน5นะคะซึ่ง ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่ง x ก็ได้เท่ากับ ย้ายข้างบวก3ไปก็จะได้กลายเป็นนะคะลบ3เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า x เนี่ยได้เท่ากับ เศษ2ส่วน5หรือนะคะหรือ x เท่ากับลบ3นั่นเอง